พี่จีนี่ค่ะพี่จีนอน พี่จีนอนตรงนี้ โนอานอนตรงนี้ พ่อนอนตรงนี้นี่ค่ะ แม่นอนตรงนี้ โนอากอดพี่จีอุ่นเลยอ่ะ
เจ็บตาแม่จ๋า
เดี๋ยวนอนกันนะโอเคเดี๋ยวนอนกันนะคะนอนแล้ว นี่ค่ะเซตที่นอนเตรียมนอนกันแล้วค่ะ โอ้วันนี้มาจอดนอนบนภูเขาสูงประมาณ 2,000 กว่าเมตร อุณหภู
ไม่กลัวอะไร
มิอยู่ที่ 10 องศาเนี่ยค่ะโอ้ยเย็นสบายเนี่ย ติดแผ่นกัน หนาวเรียบร้อย แล้วก็กันข้างนอกมองเห็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็นอนแล้ว นี่ค่ะ ว้าว นี่คือมองจากรถนะ เนี่ยค่ะ เปิดมาตอนเช้าก็เป็นแบบนี้เลย
สวยเนาะ
นี่ค่ะ พาพี่จีไปเดินมาละนี่พาพี่จีไปเดินมา พ่อเขาปีนเขากันก็เยอะนะ ปีนเขา
เยอะสุดจริงอ่ะ
อ๋อที่นี่นะคะ ธรรมชาติสวยมากมันมีรอบสำหรับปีนเขา แล้วก็มีรอบสำหรับแบบว่าเดินชมธรรมชาตินะคะ สวยมากคือ เนี่ยเราอ่ะมานอนจองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยไม่นั้นเดี๋ยวไม่ได้เข้านะคะ รถจะเต็มไปหมดเลย เลยมานอนจองไว้ ไปถ่ายรูปกัน
ไปด้วยกันนะ ไปดูใบไม้แดงค่ะ ขอดูไหมค่ะ
นี่เรียกว่าชิโรโกมะ
ชิโรโกมะโนอิเกะ
อยู่ที่จังหวัดนากาโนะนะคะ นี่
ประมาณตัวที่นี่เนี่ย
แผนที่
15 นาทีรอบหนึ่งอ่ะประมาณเพียง45 นาที
อ๋อ
นี่นะโมโนโนเกโนโมริอ่ะ ตอนจิบลิใช่ไหมสตาดิโอจิบลิใช่ไหมของมือป่าอะไรนะธรรมชาติสวย
อ๋อ
ถ้ามีนะเป็นยังไงยามาเนโนโมริ ได้ที่อ่ะเดี๋ยวเราแค่นี้เลย
เราเดินแค่หนึ่งรอบ
เยอะๆตอนไหน
เดินหนึ่งรอบประมาณสัก50 นาที แต่ว่าถ้าเดินไปจุดอื่น
ใช่เดินเข้ามาก็ชั่วโมง20 นาที
ๆอ๋อประมาณ1 ชั่วโมงโอเค เดี๋ยวเราเดินกันแค่รอบเล็กๆพอนะคะ ไปชมธรรมชาติในนี้สวยมาก คือพลาดไม่ได้เลยนะคะ คลิปนี้จะแบบจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยจริงๆค่ะ โอ้โห เมื่อคืนนี้เรามานอนรอกันนะ ฝนตกตั้งแต่ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ
ค่อยๆมาแล้ว
ตอนเช้า นี่ค่ะ โอ้
ก็ไม่มีที่จอด
ถ้ามาช้าไม่มีที่จอดรถก็จะเข้าไม่ได้ เราก็ต้องจ่ายตังค์เนี่ยค่ะ เสียค่าที่จอดรถนะ โอ้โห ทางเข้าก็แบบ ค่อยๆเดินกันไป
น่าจะ เหนื่อยแล้ว
แม่คนได้ 運動になるから諦めちゃダメだよ。
龍之介がいたけど。เดินกับแม่ดิ โอ้โห こっち見てかな。
นี่ไป คนญี่ปุ่นนะคะเขาชอบเดินเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็เดินขึ้นภูเขากันแล้วก็มาถ่ายรูปกัน คนสูงอายุก็ชอบนะ เป็นแบบอะไรที่
ก็ชอบนะ
นิยมกันมาก <laughs> จ้าหน่อยก็ชอบเนาะ
แม่จ๋าหน่อยก็ชอบนะ แม่ก็ชอบใช่ไหม
แต่ถ้าเดินมากๆแม่ก็ไม่ค่อยไหว
ถ้าจะไม่ไหวก็บอกได้แต่วันนี้จะ
มันดังปีนตัวเท่ากับมัน
โอ้ย ไม่รักปีนภูเขาโอ้โห ไม่เอาด้วย
ที่นี่นะเวลานักศึกษาว่านะ
เพราะแว่นเขาเคยปีนภูเขาตอนเป็นหนุ่มค่ะ
มีพื้นนะ
ปีน
ปั๊ม
ภูเขาไฟฟูจิอย่างนี้ปีนแบบตอนนั้นสมัยยังหนุ่ม ชอบถอดเสื้อโชว์ ตอนนี้ถอดเสื้อโชว์ไม่ได้แล้ว <laughs> อ๋อนู่นค่ะจะถึงทะเลสาบแล้ว โอ้
歩いてごらんほら。
บันไดนี้สวยลูก ค่อยๆเดินไปเลยลูก บันไดเขาทำซะสวยเลย เนี่ยค่ะ รอพ่อด้วยสิลูก พ่อนั่งพักก่อน
โอโรอยู่นะที่เนี่ยเนาะ
รอแม่หรือเหนื่อย
แม่เดือด
<laughs> โอ้
วิวสวยนะที่เนี่ยมันจากเนี่ย
โอ้น่ะมีผักอะไรข้างล่างน้ำใส
สวยนะ
แล้วก็เดี๋ยวเดินรอบนึงได้ใช่ไหม
ได้ต้องใครกัน
เหมือนนกเพนกวินเลยลูกแม่ <laughs> เนี่ยทางขึ้นเรือไปดูวิว ไปต่อ ค่อยๆเดินระวังหินมันลื่นนะลูกนะ
どうしたก็เปียกด้วย
อ้าวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเปลี่ยนใส่รองเท้าคู่อื่นลูกไปค่อยๆเดิน โอ้โหสวยเนาะเกาะหินแบบว่า หอมแก้มแม่
Oh my god!
น่าจะほら、น่าจะ見せてあげるほら。
อย่าพ่อ น้องพ่อหอมแก้มแม่ โอ้ย โนอาบอกโอ้ my god เลยอะ โอ้ยตรงเนี้ยสวยเขียวมาก
ชอบใช่ไหม
ถ่ายให้ไหม
ถ่ายรูปให้พ่อกับแม่เหรอลูก
ใช่ จะถ่ายรูปให้สวยได้นะ
ถ่ายให้สวยได้เหรอ
อืม
อ๋อมีคนอยู่
จะโต้
เงียบก่อนเงียบ โอเค เนี่ยค่ะทางขึ้นตรงนี้ไปมีองเซ็นด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นค่ะเดี๋ยวเราเดินวนรอบๆตรงนี้ก่อน น้องดูพ่อที่แอบแม่ พ่อแอบแม่ <laughs> อ๋อพ่อแอบแม่ มองไม่เห็นเลยน้องอ่ะพ่ออยู่ไหน <laughs> โอ้ย พ่อนี่ก็ตลกอ่ะ แหม
危ない感じ
แต่ตรงนี้สวย ชอบหายใจแบบอร่อยมาก
ได้นะเนี่ย
สูดหายใจไปให้มันแบบว่าเต็มปอด ใช่อากาศดีอ่ะที่ญี่ปุ่นอากาศดีจริงๆ
แม่จะแอบที่แต่เราจะหา
ให้แม่แอบในป่าเรียกนะไม่เอา เดี๋ยวหมีแอบจับตัวแม่ไปอะสิ
ก็ใช่
じゃあ待っててね、危ないから。
แต่แม่ถ่ายกับพ่อก่อน
ไปกับพ่อก่อน待っててな、ここで。
パパ見つけた。
พ่อหอมแก้มแม่อีกแล้วลูก ตรงนี้สวยนะอ่ะ โอ้อ่ะเดินเบาๆนะตรงนี้ระวังนะลูกนะมันสูงลูก
ลงไม่ไหวใช่ไหม
แบบ เป็นการเดินชมธรรมชาติที่แบบมีความสุขมากแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะอากาศก็ดี โอ้โหคนสวยคนสวย
ถ่ายรูปตอนนี้ได้นะ
อ่ะถ่ายรูปคนสวยอ่ะได้ถ่ายโอ้โห action เลยอ่ะ
パパ撮る？
น้องอาบอกพ่อถ่ายหนูไหม <laughs> เอาท่าอื่นบ้างได้ไหม เอาท่าไหนอีกอะ <laughs> ไปคนสวยไปสวยละถ่ายแล้วลูก
パパ、ゆらゆらする。
อุ้ยตรงนี้สวยมาก อยากให้มาเที่ยวกันถ้าหมดโควิดแล้วลองมาเที่ยวกันดูนะ ตรงนี้สวยมาก ธรรมชาติจริง
ถ่ายรูปแม่จ๋า
ๆว้าว
โอ้โหนี่สวยมากเลย
สวยเอ้ยแล้วเราถ่ายกันไปนั่งยองๆกันดีกว่า
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน มองกัน โอเคนะ โอเค
แม่つぶってたらどうしよう。
ว้าสวยอ่ะ
こっち来たよ
สวยเนาะ
すごいね、ほらこれ。
สวยเนาะก็ดูเท้า
สวยมาก ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กัน
あははははは。すごいな。ほら、ノアちゃんとママで、ほら見てごらん、ほら。ノアちゃんあっち入ったらすごいんじゃない、ほら。ここ立ってごらん、ここに、ほら。
ไม่ได้
大丈夫、だい、全然、4
มันนอกเชือก
4台先にや。はい。ไม่ห้ามเลยนะとこだってほら、木に捕まってパパ見てごらん、ほら。は、かわいくなって登ってごらん、木に、ほら。
ไม่คือนะเดี๋ยวชุดเปียกอ่ะ
は、すごい、は、もののけ姫だ。いくよ。あ、歩いて、ほら。
ไปเดินไป สวยมาก
おほほほ。うん。
ต้องมาถ่ายรูป
ค่ะมีป่าแบบว่าหลายธรรมชาติหลายไอ้นี่มากเลยเนาะเมื่อกี้นี้เราจะแบบ อันนี้มาป่าเขียวอีกแล้วค่ะ
なんでパパ持ってこなかったの？
よいしょ。じゃあ、パパ母さんが。
ママ。
ね、なおちゃん、足が震えちゃってるのもう。
うわ、あったかくなってきたね。
ค่ะกลับมาที่ลานจอดรถแล้วค่ะ ค่าเข้าเดินชมไม่เสียตังค์นะ แต่ว่าเราจะต้องเสียตังค์ตรงที่จอดรถ600 เยนนะคะ600 เยนก็ประมาณ180 บาทไทยค่ะ นี่ค่ะกำลังมาดูของที่ระลึก เป็นปากกาอ๋ออันนี้อะไรอ๋ออันนี้เป็นดินสอกด นี่เป็นสีไม้ ปากกาเหรอ
น่ารักดีอันนี้อ่ะ
อ๋อ
แม่จ๋านี่น่ารักดีอ่ะ
ตอนกลางคืนที่เรานอนกันอ่ะ มันก็จะเป็นเตียงแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพ่อปรับที่นอนให้ก่อนลูก
ดูแล้วว่า
ลงมาก่อนสิลูก เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอา เหล็กเนี่ยค่ะ อันนึงออกเสร็จปุ๊บก็จะเอา โต๊ะที่นั่งของน้องอาค่ะ พับขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อได้เลย ไม่ได้ต่ออะไรเยอะ ก็เซ็ตง่ายๆ ไม่ต้องใช้ เวลา แล้วเตียงนี่รับน้ำหนักได้300กิโลเนาะ
危ない危ない。
โนอาถอยสินะคะลูกโนอา นี่ค่ะ แล้วเราก็ออกเดินทางเที่ยวกันต่อค่ะ ที่บ้านจะชอบเที่ยวกันแบบนี้แหละค่ะ เที่ยวธรรมชาตินอนในรถ หาออนเซ็นน้ำดีๆ แล้วก็กินอาหารอร่อยๆกันค่ะ พี่จีรอที่รถนี่แม่เอาตับมาให้ด้วยเดี๋ยวให้พ่อให้นะ พี่จีสุดหล่อเฝ้ารถ
โอ้โห一郎お仕事頑張ったね。一郎のお仕事は何だったのかな。
เมื่อคืนนี้นอนกอดพี่จีอุ่นเลยค่ะ
一郎、サワディーカ。
โอ้ยเดี๋ยวโดนแก้วน้ำให้เขากินเลยไม่เป็นไร อือหือจึกใจเลยเหรอลูก
โอ้โห 焼き鳥だよ、ほら。
ตับไก่อือหือ
ありがとう、ポーカ一郎。うん、じゃあ。
โอเคค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะ ไปเที่ยวกันต่อแล้วค่ะ ไปจุดต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
いくよ。
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
นี่ค่ะ
なんでほら。
พ่อแม่เขาขับรถเหนื่อยเหนื่อยก็เลยให้นอนจอดรถ
あ、のが。ほらほら、の、じゃの、
พักนอน20 นาทีก่อน
สักสิบนาทีก่อนนะปอม
โนอาถ้าโนอาไม่นอนก็มานั่งตรงนี้ อย่าไปแกล้งพ่อให้พ่อหลับก่อนลูก
一郎いでほら、ばやこって一郎の。
เออ ให้เดี๋ยวพ่อกอดพี่จิดีกว่าโนอา